โอเค เอามาทั้งพี่มาทั้งพี่ทั้งพี่ เดินไปเรื่อย
พ่อต้นยังเนี่ย
ฮะ
ต้น
ต้นหว่า หว่าไง ไปเดินอีก นี่ต้นมะลุม นี่มะลุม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 
ต้นมัน
อันนี้จำชื่อไม่ได้
มะระ อันนี้
นี่ขนุน
ขนม
ขนุนต้นใหญ่แล้ว ไหนเทียบความสูง ยืนตรงนั้นแหละ ขนุน สี่เมตรสามเมตร ไป นี่มะม่วง นี่สักทอง สองปี สองปีไหนไหนเทียบตัวได้สองสอง อ่ะเอาละต้นใหญ่ ต้นเดียว มีมะม่วงมีขนุน
มะม่วงและมีขนมมี ต้นอะไรเก็บงอตัวเนี้ย
เอ้บักดวงไส้จากบักดวงไส้ปะ มาในมาถูกกิน
อ๋อเคยกินแล้ว
อ่ะ
อยู่ตอนนั้นก็มี
แมน อ่ะ เป็นดงละ
อันนี้ก็จะ
นี่กันเกา
กันเก่านะคะ
ภาษาอีสานคืออะไรอย่างดอกมันป่า
ไม่เห็นให้เขาอื่นกันเก่า
อืม นี่นี่มั่นมั่นมั่น มั่นมั่นแซง มันแซง ปลูกสุกยางนี่ต้นตะเคียน ต้นตะเคียนไปดูฝั่งนู้นอีกว่าตะเคียน
ลำไยก็มีลำไย ลำไยนี่บอกเนาะ
นี่ตะเคียนทอง ขา มีถั่ว
พ่อ พ่อ
นี่กระเจี๊ยบเขียวฮะ
อันพ่ออันได้ปลูกมังคุดบ่
มังคุดบ้านในปลูก นี่กระมะดันมะดันต้นกระดัน กระดันให้ดู ดูวิวดูวิว
บุ๋ม พ่อ พ่อบางทีพ่อที่เป็นรูปเด้
อ่ามี ต้นกล้วยด้วยไป
พ่อ
ชะอมชะอมชะอมไม่ทอดไข่
ไปทอดไข่ กินอันกิน กินกับอะไรก็ได้
นี่สำโรง ต้นสำโรง
มีต้นสำโรงเมื่อกี้ต้นอะไรก็ไม่รู้กินกับอะไรก็ได้
โอ้ นี่
กินอะไร
มะเฟือง
มะเฟือง
มะเฟืองมะเฟือง
มะไฟ มีไหม
มีมะขามป้อม มะขามป้อมเดี๋ยวก็เดี๋ยวเป็นลูกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเป็นหน่วยแล้วขามป้อม ต้นไผ่ชะอมเยอะชะอม ผ่าผ่าเป็นดอกแล้ว
นี่ก็จะ หัวต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว
ไอ้นี่ปอเทืองหวานคุ้มหน้าดินปอเทือง
กินได้อยู่บ่พ่อ
ฮะ
กินได้อยู่นะ
จักเดดอกมันกินได้อยู่ มา กล้วยเพิ่งปลูก
เราดูกินได้ ดอง
กล้วยเพิ่งปลูก
อันนี้ต้นกล้วย
เอามีมะเขือด้วยมะเขือ
แต่มัน
เป็นลูกแล้ว
มะเขือเป็นลูกสีเขียวแล้ว
เก็บไปกินหลายเทียแล้ว อันนี้ยอดกินได้ ยอดกินกับ
น้อง
กับลาบกินได้
ม่วนเอานะพ่อ
แมน มะม่วงหิมพานต์ ปลูกไว้สามปี
เมื่อกี้เรากลายมะพร้าวมาแล้วอัน
มีต้นหมากด้วย
อันนั้นต้นอะไรอ่ะ
ไหน
ต้นที่เราเก็บมากินอ่ะ
ไอ้นั่นขี้เหล็กขี้เหล็ก เดี๋ยวมาดูต้นหมากกันสวยดี ต้นหมาก ต้นนี้ต้นกฤษณา เอามาดูส้มโอ ต้องคุมไว้กันแมลงกันแมง ส้มโออยู่ข้างใน ต้นสูงสูงมาดูต้นสูงสูงต้นนี้ต้น มะฮอกกานี
ฮอกกันนี่
เออนี่นี่ดาวอินคา ถั่วดาวอินคาเอามาดูลูกถั่วดาวอินคากัน
ถั่วดำนะ
ถั่วดาวอินคา
มันเป็นรูปเหมือนดาว
นี่นี่นี่
รูปเหมือนดาว
ถั่วดาวอินคา นี่
เรามี
ถั่วดาวอินคา
รูป ฝั่งฝั่งนู้นก็มี
ไปมันลงทางนี้มันหก ลงทาง อึบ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 
พ่อเป็นยังพ่อต้องเฮ็ดอันนั้นให้หน้ามันนะ
โอ้นี่ต้นม่อนต้นต้นใหญ่ละ มอนมอนหรือมับเบอรี่บ่
เออ